พอมันโครงสร้างมาเป็นแบบนี้แค่59นะคนที่ไปตุนสวอยู่ในมือเพื่ออำนาจต่อรองไว้ก่อนหน้านี้3หวี3หวี
<laughs> 3 หวีเลย
อำนาจการต่อรองลดลงทันทีในวันนี้เพราะมันมีกลุ่มที่เป็นพลังมาจากอดีตอนุรักษ์นิยมเก่าที่มันหนุนให้เกินร้อยนี่แหละไม่ต้องแบบรูดซิปกันแล้วเมื่อวันอาทิตย์ช่วงตั้งแต่4 โมง 5 โมงที่ป่าลอยต่อตรึงหมดขึงกันหมดทุกคนตัวใหญ่ทั้งนั้นแต่ลุงป้อมนิ่งครับมาคลายตัวเอาวันนี้ที่มีการประชุมครับที่ปล่อยให้คุณสันติพร้อมพัฒน์ร่วม
วันจันทร์เนี่ยนะ ผู้กองด้วยผู้กองมาประชุมด้วย
แถลง ร่วมกับผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
เพราะฉะนั้นสวสายลุงป้อมไม่น่ามีปัญหาแล้ว
เดิมทีมีคนบอกว่าประเมินว่าสถานการณ์ถ้าตึงกันขนาดนี้มันจะไปไม่ได้คุณจตุพรพรหมพันธ์พยายามจะบอกว่าแนวทางถ้าคุยกันไม่ลงตัวเศรษฐาถูกสอยกลางเวทีจากคุณสมบัติซึ่งแสนสิริพยายามอธิบายและตัวคุณเศรษฐาก็พยายามอธิบายสุดท้ายมันจะนำไปสู่ประเด็นว่าเศรษฐาจะถอนตัวจะเป็นอุ๊งอิ๊งเป็นนายก
นี่แหละ
นี่แหละ คราวนี้มาดูกันว่า
คำถามคนชอบถาม
เศรษฐาจะม้วนเดียวจบหรือไม่
ห รือม้วนเดียวจอด ตอนนี้วันนี้ต้องบอกว่าโอ้น้ำหนักมาทางม้วนเดียวจบนะถ้าดูจากกระแสสวเนี่ย
เหตุมันมีเหตุของมันครับเราพยายามบอกว่าก่อนหน้านี้ต้องมั่นใจพอ
ครับ
และตอนนี้มั่นใจได้พอแล้วครับว่า314บวก3เป็น317
314บวกพรรคเล็ก3อาจารย์มนน่าจะงดออกเสียงเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้เสียงอีก59เสียงเพื่อได้375ซึ่งเครือข่ายสวของทั้งแบบพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ย
งดออกเสียง นี่
เมื่อกี้พี่โอบอกแล้วสบาย่
พี เวพอมันโครงสร้างมาเป็นแบบนี้แค่59นะ
ครับ
คนที่ไปตุนสวอยู่ในมือเพื่ออำนาจต่อรองไว้ก่อนหน้านี้3หวี3หวี
3 หวีเลย
อำนาจการต่อรองลดลงทันทีในวันนี้เพราะมันมีกลุ่มที่เป็นพลังมาจาก อดีตอนุรักษ์นิยมเก่าที่มันหนุนให้เกินร้อยนี่แหละ
ครับ
ตอนนี้มาดูว่าสวโหวตไม่โหวตและกลุ่มไหนจะโหวตกลุ่มไหนไม่โหวตครับ
ไอ้นี้ต้องบอกว่ากระแสของฝั่งสายพลเอกประวิตรเนี่ยนะ ลุงป้อมเนี่ยคือช่วงยังไม่แถลง
ครับ
พรรคร่วมนะ
ครับ
ยังมีเคลื่อนไหวล็อบบี้ไม่ให้โหวตคุณเศรษฐาเลย
พี่วีเอางี้แล้วกัน
ช่วงเช้า ครับ
ไม่ต้องแบบ รูดซิปกันแล้ว เมื่อวันอาทิตย์
ครับ
ช่วงตั้งแต่4 โมง 5 โมงที่ป่าลอยต่อตรึงหมดขึงกันหมดทุกคนตัวใหญ่ทั้งนั้น
ถึงเพื่อ
แต่ลุงป้อมนิ่งครับ นิ่งครับ
ครับ
มาคลายตัวเอาวันนี้ที่มีการประชุมครับ
วันจันทร์เนี่ยนะ ครับ
ที่ปล่อยให้คุณสันติพร้อมพัฒน์ มา ร่วม
ผู้กองด้วยผู้กองมาประชุมด้วย
แถลง ร่วมกับผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าครับ
เพราะฉะนั้นสวสายลุงป้อมไม่น่ามีปัญหาแล้วเห็นจากการแถลงจัดสรรโควต้าพรรคเนี่ยของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ผมว่าคำสั่งนิ่งยังอยู่ครับเพราะส่วนใหญ่ของลุงป้อมสาย
นิ่งแล้ว
hardcore หลายคน
นะ
ต้องยืนเจตจำนงตัวเองไว้
ต้องดูหลายคน
แต่
บิ๊กกอ เพื่อนลุงป้อมเนี่ย <laughs> ยังล็อบบี้สวให้หนุนคุณเศรษฐา
เห็นไหมเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมล่ะ
<laughs>
ไม่ต้องพูดว่าใครสวกลุ่มของเพื่อนพลเอกประยุทธ์
นี่เมื่อกี้พี่โอบอกแล้วสส ชื่อย่อสสเนี่ย
บอกให้หนุน เศรษฐาครับ
โอ้นี่ไงนี่ไง
โหวตผ่านรอบนี้ก็เพราะตรงนี้แหละครับ
ครับ
ต่อมา
เสอ
เสอกับสวกลุ่มบ้านใหญ่พร้อมใจกันทำตามนี้แล้วเขาคุยกันจบแล้วครับ
โอ้
วันนี้
จบเลยนะ
จบเลยเกมนี้
เสอนี้อายุประมาณเท่าไหร่ได้
<laughs> อายุรุ่นพี่เวียแหละ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ถึงอายุเยอะกว่าผมเยอะเสอเนี่ย
เดิมทีมีคนบอกว่าประเมินว่าสถานการณ์ถ้าตึงกันขนาดนี้มันจะไปไม่ได้
คนนี้แหละ
คุณจตุพรพรหมพันธ์พยายามจะบอกว่าแนวทางถ้าคุยกันไม่ลงตัวเศรษฐาถูกสอยกลางเวทีจากคุณสมบัติ ซึ่งแสนสิริพยายามอธิบายและตัวคุณเศรษฐาก็พยายามอธิบาย
ครับ
สุดท้ายมันจะนำไปสู่ประเด็นว่าเศรษฐาจะถอนตัว
อืม
แล้วจะเป็นอุ๊งอิ๊งเป็นนายกแต่ตอนนี้
โอ้
ลึกลับออกมา
ครับ
จากฝั่งเพื่อไทยไม่ใช่แบบนั้นครับ
และแน่นอน
หนุนเศรษฐาเพราะ
ครับ
คุณทักษิณจะกลับบ้านจะให้คนครอบครัวเป็นนายกโอ้โหแรงกระแทกอุ๊งอิ๊งรับไม่ไหวแน่นอน
อยากให้โฟกัสที่เศรษฐาทันทีเลยก็รู้ไง <laughs> อย่าเพิ่งโฟกัสอิง <laughs> พวกเราทำเต็มที่เสนอชื่อเศรษฐาและหวังว่าจะสำเร็จและตั้งรัฐบาลให้กับประชาชนนี่
อ่านนัยยะของอุ๊งอิ๊ง
ครับ
ก็บอกได้เรื่องเดียวครับ ให้โฟกัสที่เศรษฐาแต่ไม่ปิดกั้นอุ๊งอิ๊งครับแต่ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าฟังเสียงสวผ่านครับ
ครับ
แต่ผ่านแล้วเศรษฐาจะช้ำหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในการทำงานเพราะมันเป็นประเด็นที่เป็นปัญหามากที่สุดคือเรื่องอะไรเรื่องภาวะเศรษฐกิจครับ
แน่นอนครับคุณอุ๊งอิ๊งและก็เพื่อไทยเนี่ยเขาต้องแบบยอมกลืนเลือดมากกรณีของพรรคสองลุงเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยสูญเสียต้นทุนทางการเมืองนะ
ถูกพี่วี
ฐานแฟนคลับอุ๊งอิ๊งแปรเปลี่ยนเลย
แปรเปลี่ยนครับ
นะการต่อรองเจรจาเก้าอี้หนักทั้งจากภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติ
โอ้ นี่ประเด็นนี้นะพี่วีในการต่อรองนะ
ครับ
ผมบอกง่ายเงื่อนไข4เก้าอี้ของรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทยแข่งโป๊ก เงื่อนไข2เก้าอี้รัฐมนตรีว่าการ
ครับ
ของพลังประชารัฐแข็งปัก เงื่อนไข2เก้าอี้ของรัฐมนตรีว่าการของรวมไทยสร้างชาติปึ๊ก คนในเพื่อไทยจำเป็นต้องยอมเจ็บปวดครับ
แน่นอนครับนอกจากคนเพื่อไทยยอมเจ็บปวดแล้วต้องเอากระทรวงหลักๆยกให้กับพรรคร่วมแล้วเนี่ยคนอย่างคุณเศรษฐา แคนดิเดตนายกที่จะโหวตพรุ่งนี้ ถึงขั้นออกมาพูดออกมาแถลงต่อคนของพรรคเพื่อไทยต่อสื่อมวลชนวันนี้ว่า จำเป็นต้องกลืนเลือดครับ
ขอใช้โอกาสนี้กราบขอบพระคุณทุกท่าน ในที่นี้ด้วยใจจริงครับ สิ่งที่เราพูดไประหว่างการเลือกตั้ง ชัดเจนครับคำพูดเป็นนาย คุณแพทองธารได้พูดไปเมื่อวานนี้ หลายเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องที่เราต้อง กลืนเลือด วันนี้เรามีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ต้องลืมวาทกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสองลุงไม่ว่าจะเป็นเรื่องมีลุงไม่มีเราหรืออะไรก็ตามที วันนี้คณิตศาสตร์พื้นฐานเป็นตัวบ่งบอก ที่เราต้องจัดตั้งรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย โดยเร็วที่สุด เรื่องการใช้วาทกรรมเรื่องการใช้ สังคมโซเชียล ในการด้อยค่าพรรคเพื่อไทย ในส่วนตัวผมเองก็เจ็บ เจ็บพอกับพวกท่านทุกคน แต่เราอยู่ในสังคมของความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าเราไม่มี รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
เห็นยังพี่โอกลืนเลือดเจ็บ แต่ต้องเดินหน้าจะตั้งรัฐบาลเป็นความจำเป็นเป็นคณิตศาสตร์ทางด้านการเมือง
มีเหตุมีผลไหม
ครับ
ประชาชนจะเป็นคนตอบคำถามแต่บอกได้เลยครับ
ครับ
การจัดตั้งรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำและเศรษฐาทวีสินเป็นแกนนำนั้น มีต้นทุนมากๆครับ
ครับ
และความนิยมในส่วนของเพื่อไทยหดหายไปเยอะ
ครับ
สิ่งที่จะคืนทุนกลับมาให้ได้นั่นคือผลงานภายใต้การบริหารจัดการของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินถ้าพรุ่งนี้โหวตผ่านครับ
คือต้องบอกว่าต้นทุนหายไป
ครับ
ส่วนจะตีตื้นคืนกลับมาเนี่ย
ตอนนั้น
ต้องมารอตอนบริหารประเทศค่อยมาว่าอีกที
ถูก